ถึงมาซีซั่นนี้มันจะยากขึ้นหรือว่าเราจะต้องเพิ่มความอะไรขึ้นไป
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าต่อเนื่องมาจากความสำเร็จของซีซั่นแรกนะครับของเปลี่ยนหน้าท้าโชว์ Sing Your Face Off มาปีนี้ครับซีซั่นที่สองนี่โอ้โหตอนนี้ยืนพร้อมกันเรียกว่าครบทีมเลยทีเดียว
ดูผู้ร่วมรายการก่อนกันละกันว่าเขาพร้อมแค่ไหน
ครับ
ดูหน้าตาแต่ละคนสิคะ ซ้อมกันมาอย่างดี
หน้าตาดูแบบเอ่ออิดโรยจากการซ้อมมานะฮะเรียกว่าตอนนี้ขาทุกคนนี่กล้ามเนื้อตึงกันมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าซ้อมเต็มที่เลยนะครับและเรียกว่าจัดเต็มจัดเต็มให้กับท่านผู้ชม
ใช่ไหมใช่ไหม เออดูทางนี้นะคะ Gladiator มาก
อ่า
เขาไม่ให้ใส่นะคะ แต่ก็จะใส่
แต่แต่เล็บไม่ได้เลยนะคะเปิดมาพี่หนูแหม่มแล้วค่ะ
อ่าอย่าซูมเล็บเท้าค่ะ เออเชิญเชิญเชิญที่ร้านเจ้เลยค่ะ ทางด้านนู้นล่ะคะคณะกรรมการของเรา
ยังไม่มีใครพร้อมค่ะ
คณะกรรมการยังไม่พร้อม
อันนี้อันนี้ครูสอนครูสอนฟิตเนสที่ไหน
เหมือนครูสอนฟิตเนสมากเลยค่ะดิฉันตอนนี้ เห็นไหมคะว่าพวกเราพร้อม
อ้าวต้องบอกว่าเอ่อเรียกว่าผู้เข้าแข่งขันของเราก็พร้อมมากนะฮะจริงๆต้องบอกว่าทีมงาน production ของเราเนี่ยจัดเต็มนะครับตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์พร้อมต่างๆนะครับการแต่งหน้าเทคนิคการแต่งหน้าเนี่ยโอ้โหจัดเต็ม
เรามาไกลมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้เราจะแปลงเพศกันได้อยู่แล้วอีกนิดเดียวนี่เราจะข้ามไปแล้วนะฮะ
เราจะเราจะทำเราจะเปิดเป็นคลินิกเลยนะคะ
ใช่ครับและนี่พิธีกรเราก็พร้อมตอนนี้ไปฟิตร่างกายมา
แซ่บมากค่ะ ไม่แซ่บไม่ได้ เพราะว่าเรามาไกลเกินกว่าที่เราจะถอยหลังนะคะ
พูดถึงเรื่องการที่จะนำเงินไปบริจาคยังเหมือนเดิม
แน่นอนครับยังเหมือนเดิมนะครับเรียกว่าผู้เข้าแข่งขันทั้งหกท่านนะครับเรียกว่ามาพร้อมจริงๆพร้อมที่ตั้งใจนะครับอยากจะโชว์ความสามารถเรียกคะแนนโหวตนะครับจาก เอส เอ็ม เอส ของท่านผู้ชมนี้เอาเงินส่วนนี้นะครับไปทำบุญนะครับในให้แก่มูลนิธิต่างๆนะครับแต่ละท่านที่มีมูลนิธิประจำตัวอยู่แล้วนะครับก็คิดเลยว่าวันนี้ทุกคนจะทำเต็มที่เพื่อมูลนิธิเพื่อคนที่ได้รับต่างๆต่อไปครับ
ข้างดีกว่าโหนครับพี่ต้นหอมครับ
ครับ
พร้อมแค่ไหน
ครับ
ขอว่าสับจะเห็น list เพลงเห็นคิวที่เราจะต้องแปลงโฉมมาเป็นยังไงฮะตื่นเต้น
โอ้โหแค่เห็น list ก็ตื่นเต้นแล้ว
มันง่ายมากใช่ไหมคะ
แล้วก็เอ่ออาจจะหลงรักเพศตรงข้ามแล้วก็ได้ ใจอาจจะไปอยู่ตรงนั้นเราก็ได้ครับก็ต้องเพราะว่าซ้อมกันหนักหน่วงพอสมควร
พี่หอมนะครับจัดเต็มแค่ไหน
คือหอมมาเข้าใจตัวเองมาตลอดว่าเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะหรือร้องเพลงได้
เข้าใจเข้าใจผิด
เข้าใจมาตลอดพอพอมาเริ่มซ้อมปุ๊บเรารู้เลยว่าเฮ้ยไม่ใช่ แล้วก็เริ่มคำถามว่าเอ๊ะเราเหมาะหรือเปล่ากับงานตรงนี้ เริ่มอยากจะออกจากวงการเลย แต่ว่าหอมรู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นงานที่ท้าทายมากค่ะ แล้วก็ตอนแรกคิดว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้แต่พอได้ได้เรียนรู้แล้วหอมรู้สึกว่าจริงก็ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่
นี่
มูลนิธิหอมเตรียมรอรับเงินได้เลยค่ะ
นี่
จะเป็นเงินส่วนตัวเนี่ยแหละ
คนอื่นๆนะครับขออนุญาตมาฝั่งนี้เพราะว่าดูจัดเต็มมากเลยพี่นุ้ยพี่กรีนฮะ
อ่ะทางนี้อ่ะน้องๆทางนี้
ค่ะ
จัดเต็มแค่ไหนครับสำหรับซีซั่นนี้
ก็ดูหุ่นกันเนี่ยคะจัดเต็มมากแต่ตอนนี้กินผอมไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ ซ้อมทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นคือเต้นเยอะมาก แล้วก็ร้องก็ค่อนข้างยากมากนะคะแต่ว่าก็ก็ไม่ยากเกินความสามารถของที่จะทำได้
โบครับโบครับลุคเราเป็นนางเอกหวานๆมาโชว์คอนเสิร์ตโชว์จัดเต็มจะต้องใส่เต็มแค่ไหนครับ
ก็อยากจะบอกเลยว่าหนูหล่อมากจริงๆนะคะในซีซั่นนี้
อุ้ยบอกใบ้ด้วย
พระเอกแถวนี้อีกก็ก็จะได้เป็นผู้ชายเยอะค่ะซีซั่นนี้ค่ะ
พี่นุ้ยพี่นุ้ยไม่ต้องบอกเลยมั้ยฮะชุด
ดูจาก
คือ
เต็ม
รองเท้าค่ะ
นุ้ยอ่ะไม่ได้ห่วงตัวเองเลย ก็จะบอกว่าการการเกมของเราเนี่ยนะคะก็เป็นการสลับไปสลับมาทั้งชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายนุ้ยก็จะไปดูแลตัวนนท์กับโหนนุ้ยก็จะ
ทำไมไม่ดูแลตัวเองอะคะ
สอน สอนวิธีการแท็บให้กับเขา อยากให้ดูแนบเนียนที่สุดเพราะนุ้ยน่าจะมีประสบการณ์มากที่สุดค่ะ
ครับ ได้ครับให้ปิดท้ายก่อนตัวนนท์ฝากหน่อยฮะ
ครับก็ฝากด้วยนะฮะทุกคนเนี่ยซ้อมกันเยอะตั้งใจมากๆฮะเสียเหงื่อเยอะเพราะฉะนั้น เสียเหงื่อเยอะ เพราะฉะนั้น เหนื่อยกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นขอกำลังใจด้วยนะครับร่วมกันโหวตด้วยนะฮะโหวตทุกคนเลยยังไงก็ขอกำลังใจมากๆครับแล้วก็โหวตด้วยกันครับ
ครับ พี่พี่หนุ่มแหม่มพี่เอครับจะเริ่ม on air ซีซั่นนี้
โอพีเอแล้วล่ะ
เก้าเมษายน
เอาละครับต้องบอกว่า เดี๋ยวนะตอนนี้ firm มาเก้าเมษายนแล้วถูกไหม
เก้าเมษายน ครับ
เลื่อนไปเลื่อนมา
ครับ
ครับเอาละครับก็ต้องบอกว่าอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับเอ่อมาชมรายการดีๆแบบนี้ที่ทุกคนตั้งใจนะครับไม่ว่าจะคนแข่งพิธีกรนะครับนี่ทีมงาน commentator นะครับทุกคนตั้งใจจริงๆนะครับเปลี่ยนหน้าช้าเอ่อห้าสิบสองเปลี่ยนหน้าท้าโชว์ครับ Sing Your Face Off Season สองครับเริ่มเก้าเมษายนนี้นะครับ
เจอกัน
เจอกันแน่ๆเลยครับผม
เย้
ขอบคุณครับ
ครับ